Honda Civic FC 1.8e vtec Gear Auto ปี 2019 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 499,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยหรูหราดูดีเท่ smart สุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ภายในสปอร์ตมากๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ตปรับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า push start แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ฟรีดาวน์จัดได้เต็มส่งเดือนละ 10,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 20,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ มาดูรถให้ชอบค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆค่ะ ด้านหลังขนของได้เยอะค่ะ ภายในสปอร์ตมากๆเลยนะคะ กว้างนั่งสบายและก็แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ เครื่องยนต์ 1,800 ซีซีเบนซินค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIAMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ